ในเที่ยวแรกครับเป็นการพบกันในกลุ่มครับ
การแบ่งสายครับแบ่งกลุ่มแบ่งสายกลุ่มที่1กลุ่มมีกลุ่มละ4ลำ กลุ่มแรกครับเจ้าพ่อคำแดงพญาชลวันสุวรรณหงษ์ลูกปูโนธิดาโพทองครับ
โอ้โห ออก มาแล้
เอาละเว้
ว
ยของจริงมันต้องแบบนี้ครับพี่น้องไล่บนไล่บีไล่ขยี้จี้กันอยู่ล่องน้ำแดงสังลีเรือดีเรือดังจากสปป.ลาวบ้านกล้วยรำเมืองปากสันแฝงบริคำใสน้ำเจ้าพ่อ คำแดงเจ้าพ่อคำแดงกับไล่ขยี้ไล่ขยี้กับเรือดีจากพิจิตรในนามพญาสารวันพญาชาละวันสิงห์ลีโอบุญรอดเฮดดิ้งสิงห์กบริจันให้การสนับสนุนดูสิว่าหนุ่มน้อยนามนคนพิจิตรไล่ขยี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้หนีกันมาจะหนีได้หรือไม่ได้
จะหนีได้เลยไม่ได้ดูลักษณะนี้พญาชาละวันสิงห์ลีโอกำลังพายแรงจะแสงอยู่ว่าจะพอกำแดงจะไล่บทไล่บี้ไล่บทไล่บี้ไล่บทไล่บี้จะแสงได้เลยไม่ได้
ได้หรือไม่ได้เอานะครับมาดูที่ว่าพญาชาละวันเที่ยวนี้หลังจากที่ภายในรอบแรกมาเป็นที่สองในสายบีแต่เที่ยวนี้มาเจอที่หนึ่งสายเอนั่นก็คือเจ้าพ่อคำแดงก็ไม่ธรรมดาเจ้าพ่อคำแดงบอกว่าวันนี้จะพายแรงจะแซงพญาชาละวันแต่พญาชาละวันทุกทีเคยว่าอยู่ลำน้ำนั่นลำน้ำยมลำน้ำเจ้าพระยาวันนี้มาว่ายในวันในลำน้ำโขงละโว้
เรียกว่ามาดูที่ว่าแบบว่าอีก
ย
450 เมตรสุดท้ายเอาแล้วเว้ยพญาชาละวันในเที่ยวแรกวางแผนในเที่ยวที่สองก็วางแผนเที่ยวนี้จะวางแผนไม่ล่องน้ำสีแดงหรือว่าฝั่งไทยแลนด์คือเจ้าพ่อคำแดงจะพายแรงแซงนี้ที่รอดปลอดภัยพญาเอ๋ยพญาชาละวันบอกว่าเอาแล้วครับพญาชาละวันบอกว่าไอ้เขียวกันไอ้เขียวบอกว่าไอ้เขียวเพชรเก็บดินบอกว่าจะพายแรงจะแซงแต่คนละซัดกันมาโนเนีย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 โนนี่ผมยังตีกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าพ่อคำแดงก่อนแล้วชาละวันแผ่วแล้วเว้ย
เอาเว้ย100 เมตรสุดท้ายไผจะเข้าเส้นใสไผจะเก็บมาเบิ้งว่าจะพอคำแดงลองน้ำแดงจากบ้านก้อยอุดมจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือว่าพญาลาวันสารวันลีโอจะเปลี่ยนเสียดสีกันละเว้ย
เอาละเว้ย100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายระยะสุดท้ายไปคำแดงเลยท่าเลยที่ก็ไปหนีชาวมันรู้ตัวไปลองไปยอไม่ท้อไม่แท้ชาวมันเจ๊กันมาชาวมันเจ๊กันมาชาละวัน
จะแสง
แม่แห่ไม่ได้ครับชาละวันถอดใจถอดพาย
โอ้ โห แม่
บอกว่าโอ้ยตำรวจสปป.ลาวมันเก่งไว้ปลายเข้า
เดินชยา
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ยกธงให้เจ้าพ่อคำแดงร่องน้ำแดง เจ้าพ่อคำแดงร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับ